สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆนะครับและขอขอบคุณบอลลูนไฟด้วยนะครับวันนี้ก็ยังวางอยู่ที่นี่นะครับก็วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ
ครัวคุณต๋อย ครับ
มาวันจันทร์ก็คงไม่มีแล้วคงเอากลับบ้านกันไปหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
หรือไม่ผมก็เอาไปไว้ที่ครัวคุณต๋อยเพลส
ใช่ครับ
อย่าไปไว้ที่นั่นเกะกะเขา
นะครับ อ๋อเหรอครับไม่เกี่ยวกันหรอกครับก็ชอบนะครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรารวบรวมร้านอาหารอร่อยมากมายหลายร้านด้วยกันนะครับนั่งตรงนั้นแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็มีที่จอดรถด้วยเปิดตั้งแต่
เกะกะคนกินเขา ครับ
10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มอยู่สบายๆเลยครับหาอะไรกินได้อย่างสบายๆวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีเสาร์อาทิตย์อีกนะฮะเราเปิดทุกวัน
ใช่
365 วันเราเปิดหมดนะครับ
ครับใช่ครับเ
ครับ
แล้ววันนี้ฮะ
ราเปิดตลอดครับ
ครับผมแล้ววันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆเป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับกะหล่ำดอก
โหเรื่องนี้ผมอยากรู้มานานแล้ว
เหรอ
อยากรู้มากอ่ะเพราะว่าอันนี้เราทำให้ลูกเรากินพอสมควรเลย
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
นะครับแต่ว่า มันต้องมีเทคนิคเยอะ
งั้นเอาวิธีการเลือกซื้อก่อน
คือวิธีการเลือกซื้อดอกกระหล่ำนะครับควรเลือกดอกที่แข็งแน่นใบเขียวสด รอยไหม้เหลืองๆที่ดอกเนี่ยมีนิดหน่อยเนี่ยมันเกิดจากการถูกแดดเผานะอันนี้ไม่มีผลต่อรสชาติแต่ถ้ามันมีจุดสีน้ำตาลหรือเทาเนี่ยแปลว่าอันนั้นขึ้นรานะครับไม่ควรนำมาประกอบอาหารถ้าใช้ดอกกระหล่ำสดไม่หมดนะครับสามารถใส่ถุงพลาสติกนะครับและเก็บไว้ในช่องแช่ผักในตู้เย็นเนี่ยเก็บไว้ได้ประมาณ3วันครับแต่ถ้าหากแบบห่อแรปไว้เนี่ยก็จะเก็บได้นานถึง5วันถ้านานกว่านี้ดอกมันจะช้ำครับพอนำมาปรุงอาหารแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยทีนี้มาดูวิธีการล้างนะฮะนี่สำคัญครับ กะหล่ำดอกเป็นพืชผักที่ใช้เคมีในการปลูกค่อนข้างสูงนะครับ
เนี่ยอันนี้ต้องระวังมากๆ
ใช่ครับจึงควรล้างอย่างระมัดระวังนะครับโดยการแช่กะหล่ำดอกในน้ำเปล่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ10ส่วน
นี่
แล้วก็ผสมกับน้ำส้มสายชูอีก1ส่วนนะครับทิ้งไว้ประมาณ 10 ต่อ
10ต่อ 1
1ครับทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีแล้วจึงล้างออกอีกครั้งด้วยวิธีการเปิดน้ำให้ไหลผ่านนะครับประมาณสัก 1-2 นาทีก่อนนำไปหั่นเพื่อปรุงอาหารครับ
ครับ
วิธีหั่นก็ยากอีก
โอ้โห
เดี๋ยวมาลองดูนะครับ
นี่ฮะ
คุณโก้กำลังทำนะครับวิธีการหั่นกระหล่ำดอกให้สวยงามนะครับเริ่มจากตัดใบแล้วก็ส่วนล่างของก้านกิ่งเนี่ยทิ้งก่อนเพื่อให้เห็นแนวของก้านดอกแต่ละดอกนะครับแล้วค่อยๆใช้มีดเนี่ยครับตัดก้านปุ๊บแล้วก็บิออกเพื่อให้ก้านเนี่ยมันแยกออกจากกัน
เนี่ยครับมา
เซาะไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะใช่ไหมโกะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เซาะไปเรื่อยๆอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยครับมันก็จะเป็นหัวอย่างนี้แหละมันจะ
มันก็จะได้ออกมาเป็น
ปกติคนเราเวลาจะหั่นก็คือหั่นไปเลยมันจะมีจะล้วนมั่งอะไรมั่ง
ใช่ใช่แต่ถ้าทำอย่างนี้จะได้เป็นดอกๆไปเลย
ถูกไหมฮะ
เป็นช่อๆ
เป็นดอกสวยงาม
ครับ
สวยเลยครับแต่คุณต้องระวังนะครับ ระวังไม่ให้มีดเนี่ยหั่นยาวไปจนถึงดอกนะครับจากนั้นเนี่ยใช้มีดค่อยๆตัดหรือใช้มือเนี่ยฉีกแยกก้านกระหล่ำดอกออกจากกันทีละช่อ
นี่ไง
วิธีนี้จะทำให้ดอกกระหล่ำแยกออกเป็นช่อโดยที่ดอกไม่หักหรือแตกออกแล้วก็สวยมากหากช่อใดมีขนาดใหญ่เกินกว่าขนาดที่ต้องการก็ให้ทำตามเดิมนะครับใช้มีดผ่าที่ก้านแล้วก็เอามือค่อยๆฉีกก้านให้แยกออกจากกันตัดแต่งก้านให้สวยงามครับสังเกตนะครับหากมีรอยหนอนรอยดำบนดอกเนี่ยใช้มีดเลาะหรือว่าตัดเฉพาะจุดออกนะครับ
สวย
เนี่ยครับมา
ก็จะได้ ดอกกระหล่ำที่มีดอกครบไม่ร่วงหล่นเป็นเศษนะครับพร้อมนำไปประกอบอาหาร
นี่ไง นี่เลยแบบนี้ครบถ้วนเลย
เนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ
ทีนี้มาดูวิธีการลวก
ลวก
วิธีการลวกนะครับก็คือว่าเราจะใช้แป้งสาลีครับ
นี่ครับ
ช่วยให้กระหล่ำดอกเนี่ยมีสีขาวสวยเลยนะครับแล้วก็ดูดซับความขมของกระหล่ำ
ครับ
วิธีลวกครับก็คือล้างและหั่นกระหล่ำดอกเนี่ยเตรียมไว้ต้มน้ำพอท่วมผักนะครับเมื่อน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะฮะให้ใส่แป้งสาลีลงไป1ช้อนโต๊ะครับ
อ๋อเหรอ
คนให้ละลายครับ
ครับ
คนให้ละลายครับพอคนให้ละลายเรียบร้อยปุ๊บก็ใส่ผักลงไปปิดฝาใช้เวลาลวกประมาณ 2-4 นาทีพอผักเลยพฤหัสนะครับก็คือผักสุกนะครับตักขึ้นแช่ในน้ำเย็นจัดทันทีผักจะมีสีนวลสวยและไม่คล้ำเลยครับ
นี่คือวิธีการนะถ้าไม่เคยเห็นก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าเอ๊ะจริงเหรอเอาแป้งสาลีใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้มอยู่ประมาณ
ครับ มันจะสวย
3-4 นาทีเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันขึ้นมามันจะขาวสวยเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ในขั้นตอนนี้พอเราต้มเสร็จปุ๊บผักมันก็จะเลยพฤหัสไปเรียบร้อย
สุกนะฮะมันก็จะสุกเรียบร้อยแล้วก็ไม่คล้ำนะที่สำคัญที่สุดอยากเล่นมากเลยนะไอ้เลยพฤหัสเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ2 ครั้งแล้วครับ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับถ้าเกิดจะทำขึ้นมาจริงก็จะได้รู้เอ๊ะทำไมบางร้านเนี่ยมันออกมาสวยสวยมันออกมาดูอย่างนี้นะฮะกระหล่ำเป็นลักษณะนี้นะครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่สวยเลย
อืม
ดอกมันจะขาวอย่างนี้เลยฮะ
เนี่ยแบบนี้เลยก็ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวข้อมูลเหล่านี้เราจะเอาไปไว้ใน Website ครัวคุณต๋อยนะครับ www.kruakuntoi.com
โอ้โหจริง
จะไว้ในนั้นเลย
แค่ฟังก็ไม่อยากไปดูเลยนะครับดูพูดธรรมดาก็พอนะฮะอย่าพลาดครัวคุณต๋อยเพลสครับ
ครับ อันนี้ปีใหม่ ครับเวิร์ ใช่ครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะฮะร้านอาหารมากมายปรุงสดๆเลยครับนั่งแอร์สบายเย็นฉ่ำเลยที่จอดรถสะดวกเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะครับแล้ววันนี้ความสวยงามในรายการของเราวันศุกร์นะครับก็
ครับ
ขอบคุณบอลลูนคลับเป็นอย่างมากครับ
ครับแล้วก็พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ คั่วพริกเกลือเนื้อแองกัสครับ
เนื้อแท้ของความอร่อยคือมันอร่อยด้วยตัวตนของมันเอง
อย่าพลาดเด็ดขาด
สนุกมากจานนี้และเนื้อแองกัสกับเส้นทำงานดีมาก
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10
ขอบคุณครับ
คะแนนเต็ม
ขอบคุณครับ ครัวคุณต๋อย